สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในที่สุดต้นนี้นะครับก็หลังจากที่ป่วยด้วยเชื้อราไฟทอปธอราเชื้อราฟิวซาเรียมแล้วก็มอดนะครับ ในที่สุดมาถึงวันนี้เราก็ต้องจำเป็นต้องตัดเนื่องจากว่าดูสภาพโดยรวมแล้ว ไม่น่าจะไปรอด ดูสภาพของกิ่งปลายกิ่งเขาก็แห้งนะครับ อยอดของเขาเขาก็แห้งแล้วนะครับ นี่ครับคือสาเหตุหลักๆสามประการที่ทำให้ทุเรียนต้นนี้ ไปไม่ได้นะครับ ไปต่อไม่ได้นี่ครับสภาพของลักษณะของ แขนงที่แตกออกมานี่แม้ว่าเขาจะแตกออกมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะ เลี้ยงหรือว่า สร้างใบเจริญเติบโตต่อไปให้กับลำต้นได้จุดที่หนักที่สุดนั่นก็คือบริเวณลำต้นนะครับลำต้นนี่เปลือกของลำต้นนี่เขาจะเปื่อยออกเปื่อยแล้วก็แห้ง หุ้มต้นแล้วเรียบร้อยนะครับในช่วงฤดูฝนตกชุกๆนั้นปรากฏว่า ลำต้นนี่เขาจะแฉะฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็จะมีร่องรอยของมอดเข้ามาเจาะนะครับมอดนี่ก็คือตัวพาหะในการนำเชื้อเข้าสู่ลำต้นทุเรียน ได้อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นนั้นก็ทุเรียนเขาป่วยก่อนนะครับป่วยด้วยโรคเชื้อไฟทอปธอรา เมื่อต้นป่วยเสร็จแล้วเปลือกเขาก็จะเปื่อยส่งกลิ่นออกไปข้างนอกนะครับ กลิ่นนั่นแหละคือกลิ่นที่ชักชวนให้มอดเข้ามาเจาะซ้ำอีกทีหนึ่ง การที่มอดเข้ามาเจาะซ้ำนี่ก็คือในหัวมอดเขานั้นก็จะมีเชื้อรา นำเป็นพาหะนำเชื้อราเข้าสู่ต้นได้อย่างรวดเร็ว ก็ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งบทเรียนนะครับในการที่ เราปล่อยให้ทุเรียนของเขาป่วย ไปนานเกินไปในช่วงฤดูฝนตกชุกๆนั้น ต้นนี้เป็นต้นที่มีกิ่งใบหนาเยอะนะครับในช่วงปีที่แล้วปีที่แล้วเราได้ทำการรักษาจนหาย หายมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้แหละครับหาย แต่ปีนี้เขาป่วยอีกป่วยมาในช่วงกลางฤดูฝนเป็นต้นมาและในที่สุดถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนี้เราก็จำเป็นต้องตัดออกนะครับแล้วเราค่อยเอาดินตรงนี้ขุดดินตรงนี้ตากแดด เอาขี้เถ้าเอาอะไรมาใส่ก่อนแล้วค่อย ปรุงดินให้สมบูรณ์รวมทั้งปราบเชื้อราอยู่แถวๆนี้ให้หมดไปก่อนปีหน้าเราค่อยจะ ทำการลงมือปลูกใหม่ทดแทนที่เดิมนะครับแต่มันก็ยังมีเหลืออยู่ต้นหนึ่งต้นคู่เล็กๆตัวนี้ต้นน้องของเขา แต่ว่าต้นน้องของเขาก็มีลักษณะป่วยเช่นกันนะครับดูสภาพแล้วอาจจะไม่ไม่ผ่านฤดูร้อนนี้เช่นกันนะครับ นี่คือส่วนอีกต้นนั้นก็มีลักษณะคล้ายกันเลยครับเราก็จะดูไปก่อนว่าเขาจะผ่าน ฤดูหนาวไปได้หรือไม่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ